สวัสดีครับประยุทธ์พระจวดครับ มื้อนี้จอดที่สวนแตงกวาของเกษตรกล้วยๆครับพี่น้อง คือเก่าคือเดิมครับ ตามติดให้พี่น้องได้ รับรู้และรับชมไปเลยครับพี่น้อง พอดีมื้อนี้เกษตรกล้วยๆนะครับ อาจารย์หนึ่งเพิ่นมี FC นะครับเดินทางมาเบิง มาศึกษาดูงานครับ เดี๋ยวเราสิไปรับรู้แล้วก็เรียนรู้นำกัน นะครับ นี่ FC กำลังมาเลยพี่น้อง โอ้ มาเรียนรู้
อันนี้มัน
อาจารย์หนึ่งสวัสดี
ล้างครับเยอะเลยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
มันต่อเนื่องกัน
พี่หนึ่งทักทายพี่น้องหน่อย
วันนี้กับ
ฝากไมค์หน่อย
ประยุทธ์ พาจ้วดสวัสดีครับ
ครับผม วันนี้มีพี่น้องมาเยี่ยมสวนแล้วพี่หนึ่ง
ครับมาชิมแตงตำลึงครับผม
มาชิมแตงตำลึง เอาเหรอ
ลอยเป็นไงบ้างแตงตำลึง
ครับ
หวานดี
แนะนำ FC หน่อยพี่หนึ่ง
อ้าว
แนะนำ FC หน่อย
ครับ
หนุ่มลอย
ครับ
หนุ่มลอยแนะนำตัวหน่อย
ครับ
นี่เป็นเจ้าของสวนแตงที่ไหน
เจ้าของสวนแตงเหรอ
นี่เจ้าของสวนแตงครับ
โอ้ แนะนำตัวนิดนึงครับ
อ๋อ อ่า
ชื่อเล่นก็ได้
<laughs> ยังไงดีชื่อลอยครับทำสวนอยู่ตรงหลังตลาดน้ำสี่ภาคครับ
ชื่อลอย หลังตลาดน้ำสี่ภาค
ครับ
ครับ
เอ๊ะเห็นมีปากกามีสมุดด้วยนี่คืออะไร
อ๋อมาขอความรู้ทางเกษตรกล้วยๆครับ
โอ้ นี่พี่น้องเอากลเม็ดเคล็ดลับทุกขั้นตอนเลย
<laughs> ครับ
นะ
เฮ้ยเลย
เอาเลยแล้วเดี๋ยวพี่หนึ่ง
อันนี้
ครับผม
พาพี่น้องไปชมไปฟังเลยว่ายังไงเดี๋ยวพี่น้องจะได้ศึกษาไปด้วยกัน
อ๋อ
เดี๋ยวให้ลอยถามไปเลย
อ๋อตอนนี้ลอยกำลังถามอยู่ว่า
ครับ
ใส่ปุ๋ยยังไงใช่ไหม
ครับ
ดูแลยังไงนะครับ
ครับ
ก็ลอยถามอะไรบ้างตอนนี้
ก็เรื่องปุ๋ยครับหลักๆก็พอดียังไม่มีความรู้เรื่องปุ๋ยเรื่องอะไร
แต่ปลูกไปแล้ว
อ่าอันนี้เพิ่งลงไปครับ
กี่วันแล้วลอยตอนนั้น
ครับ วันนี้น่าจะเป็นวันที่สี่ครับ
4 วันแล้ว
ครับ
วันที่สี่
เริ่มงอกเริ่มงามแล้วใช่ไหม
งอกเกือบหมดครับพี่
ครับ
ครับ
เราก็ว่า ผ่านแล้ว step แรกคือ ปลูกแล้วให้เกิดใช่ไหม
ปลูกแล้วเกิดอยากรู้เลยรอยจดว่าอะไรจดว่าอะไร
พูดอะไร เราลองเปิดให้ด้วย
อ๋อ
อ่านออกไหมเนี่ยอันนี้
จดหรืออ่านให้
โอ้ยนี่
เขาไม่
ฟังก็ได้
อ่านลำบากหน่อย
เป็นภาษาอังกฤษนะครับ
<laughs>
ให้ลอยอ่านได้ว่าไง จดอะไรไว้
จดแล้ว
อ๋อ ทางอาจารย์หนึ่งเขา
ครับ
แนะนำเรื่องปุ๋ยครับว่าควรให้ยังไงวันที่เท่าไหร่ เป็นพอเป็นแนวทางครับแล้วก็ อาจจะไม่ใช่แนวทางนะอาจจะก๊อปปี้เราไว้เลยฮะ
อ๋
ให้ก๊อปปี้ลอย
อืม
อ
จด
ครับ
โดยสังเขปไปแล้วค่อยประเมินสถานการณ์จริงในแปลงของเขาอีกทีหนึ่ง
<laughs> ครับครับ
ครับผม
ครับ
ตามอัตราส่วนตามปริมาณที่ปลูกนะครับวันนี้ผมก็ให้สัดส่วนปริมาณเฉลี่ยต่อไร่ไปแล้วก็ต้องไปคำนวณเองว่า
ครับ
ไร่ตัวเองปลูกเท่าไหร่ มีความกว้างเท่าไหร่ประมาณ เนื้อที่เท่าไหร่ให้คำนวณให้มันตรงแล้วก็
อ๋อ
ให้ปุ๋ยแล้ว ก็ให้ตามความเหมาะสมให้แล้วมันยังไม่ดีมันยังไม่งามก็ต้องเพิ่มปริมาณเพราะบางที สัดส่วนมันไม่
ครับ
ลงตัว
อืม
หรือว่าตอนนี้ช่วงอย่างคุยกันลอยเมื่อกี้หลัง28ไปแล้ว
28อะไรพี่
28 วันปลูกแตง28 วันไปแล้ว
ครับ
เราจะทำยังไงต่อก็ให้สูตรเสมอเหมือนเดิม
ครับ
แต่ลดลง
อ๋อ
แล้วมาเพิ่ม ดูแลเรื่องลูกเพราะว่าที่8 วันนี้เขาเตรียมที่จะ ขยายลูกแล้วเพื่อให้เราจะได้เก็บเกี่ยวก็ต้องมาเพิ่มสูตร เพิ่มดอกเพิ่มผลก็ 13 13 21ใช่ไหม
ครับ ครับ
ครับ
อันนี้ มันแล้วก็แต่กรณีอันนี้ก็มา
ครับ
วิเคราะห์กันอีกทีว่าลูกดกไหม
ครับ
ถ้าลูกติดดก
ครับ
4 กิโลต่อไร่เนี่ยพอไหมถ้าไม่พอก็ต้องเพิ่มพอมาต้องสังเกตจากลูกเนาะที่มันออกใช่ไหมลอย
ครับครับ
ถ้าลูกมันออกแล้วมันสมบูรณ์
ครับ
ไม่รีบไม่งอไม่หัวโตหางรีบอย่างเงี้ย ก็ถือว่ามันสมบูรณ์ก็ประมาณนั้น
ครับ
แต่ถ้ามันยังขาดแคลนขาดปุ๋ยอยู่ ก็ เพิ่ม
ครับ
อันนี้นะครับ
โอเค
นี่ก็เป็นเทคนิคการให้ปุ๋ย มันไม่เสมอหรือ
อ๋อ
balance
ครับ
กันทุกแปลงนะครับมันบอกไม่ได้ให้ไม่ให้เป๊ะ
ครับ มันไม่คงที่
ไม่คงที่
ครับผม
ขึ้นอยู่ความงามความดกแล้วก็ความอลังการของแขนง
โอเคอ่ะเดี๋ยวให้ลอยถามแทนพี่น้องด้วยเลย
ครับ
ในขณะที่ลอยก็เพิ่งปลูกแตงใหม่ใช่ไหม
ครับ
ได้กี่วันแล้ว
วันนี้น่าเป็นวันที่4ครับ
ปลูกแตงนี่วันนี้สีกำลังงอกแล้วสิ
งอกแล้วครับงอกประมาณ
งอกแล้ว
เสมอกันแล้วครับเนาะ
ครับ
อ๋อเดี๋ยวให้ลอยถามอาจารย์หนึ่งด้วยแล้วก็ เก็บแตงไปด้วยหรือพี่หนึ่งจะทำอะไร
ก็ไม่เป็นไรผมก็จะมาเก็บแตงตำลึงวันนี้ครับ
เก็บแตงไปด้วย
รอบเย็น
เดี๋ยวให้ลอยถามไปด้วยแล้วพี่น้องจะได้เข้าใจด้วยเพราะว่า
น่าถาม
ครับ
นี่ก็มือใหม่ใช่ไหม
ครับมือใหม่ครับยังเพิ่งแปลงแรกเลยครับ
มือใหม่เลย
ครับ
โอ้ทำไมถึงคิดอยากปลูกแตงอร่อย
ถามเขาหน่อย
พอดีทำสับปะรดสีอยู่ครับเวลา มันว่างครับ
ร้อนบ้าง
<laughs> แล้วก็ สนใจด้วยครับพอดีเห็นคลิปทางบ่าวยุทธแล้วก็ของคลิปทางอาจารย์หนึ่ง
ครับ
ครับก็ โอเคมันน่าทำดีก็เลยลองทำดู
ครับ
ครับ ก็ อย่างที่บ่าวยุทธพูดนะมันการลงมือทำคือการ คือคำตอบเลยครับ
คือคำตอบเนาะ
ครับ
อ๋อ
ก็เลยลงไปเลยลงไปเท่าไหร่นะ ตอนนี้
กี่ไร่
ลงอุ้ยไม่ถึงไร่ครับโอ้โหนิดเดียว
<laughs> นี่ล
ลงไปเยอะไหม
ไม่เยอะครับประมาณ10ครับตอนนี้ 10
ประมาณ 10 แถว
10ไร่
ร่อง10 ร่อง
10 ร่อง
ครับ
ครับผม
ร่องหนึ่งความยาวเท่าไหร่
ก็ประมาณ40เมตรครับ
40 เมตร
ครับเท่าแปลงนี้แหละครับเท่าแปลงนี้
ครับความยาวประมาณ
อ๋อ
ก็ประมาณ 2 งาน
แปลงของอาจารย์หนึ่ง
กับครึ่งไร่เนาะประมาณนั้น
ครับ อืม
ก็ได้เม็ดไป2 กระป๋องเล็กนะก็ได้ประมาณครึ่งไร่นะครับ
ครับ
ครับ
ก็ต้องมาคำนวณการงอกจำนวนปริมาณเม็ดพันธุ์ที่เราปลูกไปมันประมาณเท่าไหร่
ครับ
เราจะได้ให้ปุ๋ยได้ถูกต้องก็บอกน้องแนะนำไป
ครับแล้วทำไมถึงตัดสินใจเลือกแตงกวารอย
เอ่อ อันนี้ก็ <laughs> มันก็ มันมีหลายเหตุผลครับบางส่วนมากก็เหมือน ตลาดแถวนี้เขานิยมบริโภคอย่างนี้ด้วยครับของประมาณ ของบริโภคน่าจะทำง่ายที่สุดครับทำพูดถึงการตลาดอะนะแต่ว่าวิธีการก็คงต้องดูกันอีกทีหนึ่ง
อ๋อ
ครับ
ก็คือไปดูตลาดก่อน
ครับ
ใช่ไหม
ครับไปลองสำรวจดูบ้างแล้วครับ
ครับ
ก่อนลงมือทำ
ลอยมีความรู้หรือมีพื้นฐานเกี่ยวกับแตงกวาไหมมาก่อนไหม
มีแค่แบบปลูกกินเล่นๆนะพี่แบบ
อ๋อ
ไม่กี่หลุมแบบแค่ล็อกหนึ่งของอาจารย์หนึ่งเนี่ย
ครับ
แต่ก็ปลูกก็ปกติไม่ค่อยได้อะไรมาก
<laughs> เดี๋ยวเอาถังมา
ก็เพิ่งมาเห็นคลิปแล้วก็มาศึกษาจริงๆจังๆก็ตอนที่เห็นคลิปทางอาจารย์หนึ่งเขา
ครับผม
ครับ
เห็นแล้วครั้งแรกรู้สึกยังไง
มันเหนื่อย
ครั้งแรกเลย
ครั้งแรกที่มานี่ตกใจเลยครับไม่คิดว่ามันจะได้ขนาดนั้น
ตกใจอะไร
ตกใจ ไอ ปริมาณครับดกมากของอาจารย์หนึ่ง
เหรอ
ใช่ผมมาทีแรกผมตกใจมากเลยวันนั้นมีดแรกอะ
ตัดมีดแรกๆมีดที่สอง
วันนั้นน่าจะมีดที่สอง
ทีมงานสวนลอยนะทีมงานสวนสับปะรดสีเฮฮาการ์เด้นนะ ที่เขาทำสับปะรดสีมาช่วยกัน4คนมาช่วยตัดมีดสอง
ครับ
นะได้กี่โลเลย
ครับ วันนั้นแถวหนึ่งคร่าวๆน่าจะประมาณ15นะพี่
นะ ครับผมวันนั้นก็ประมาณ180โล
ครับ
ในมีดที่สองมีดแรก150โล
ครับ
อื
อันนี้เขามาช่วยตัดอยู่ประมาณกี่วันนะ2
ม
วัน
ครับแล้วก็มีมา ช่วยมัดนู่นมัดนี่นิดหน่อย
ได้มาเก็บยอดมาเก็บยอดก่อนนะครับ
ครับ ครับ
การที่เราตกใจเนี่ยว่าเอ๊ะ มันทำไมออกเยอะจังใช่ไหม
ใช่ครับปริมาณ ดูความยาวร่องครับผมแค่นี้เองไม่น่าถึงนะครับ แต่พอมาดูจริงๆนี่โอ้โห อันนั้นน่าจะไม่ใช่ช่วงพีคที่สุดแล้วมั้ง
ยังครับผมช่วงพีคที่สุดจะเป็นแปลงนี้จะมีดเป็นมีดที่4หรือมีดที่5นะได้
<laughs>
เท่าไหร่พี่หนึ่ง
205 โล
205 โล
ครับ200กับ5 กิโล
ครับ
ครับก็เท่ากับว่า ล่องหนึ่งก็ประมาณ20 โลนะฮะ
อืม
ต่อล่องนะครับก็ประมาณ2ถังสีที่ลอยมาช่วยเก็บวันนั้นนะครับ
ครับ
ครับ
ก็ถือว่าวันนั้นพีคสุดตรงนั้นก็อยู่ประมาณ100 กว่าๆมาตลอดนะครับ ก็ถือว่าได้ตามสเต็ปครับ
ครับ
ลอยคิดมาก่อนไหมว่าแตงกวามันจะให้ผลผลิตเยอะ
เดี๋ยว ผมขออนุญาตเอาถังแป๊บนึงเดี๋ยวผมขออนุญาตถัง
มาไม่เคยคิดว่ามันจะได้ขนาดนั้นครับคือ
เหรอ
มันเรามองแบบผ่านๆแล้วก็คิดว่าเออความยาวประมาณนี้ร่องนึงก็คงไม่กี่โลแต่พอมาเห็นจริงๆโอ้โห15 โลผมวันนั้นผมมาเก็บ15
อืม
โลแถวแถวเดียวเองอะ
แถวเดียวแล้ว
ครับ
แถวเดียวเนี่ยมันมีสองข้าง
ไม่หมายถึงว่าแถวแถวนึงเนี่ยเก็บไป15 โล
ข้างเดียวเนี่ยนะ
ไม่สองข้างเลยครับก็ดึงเราเอื้อมมือถึง้ได้
สองข้างเลยโอ ครับ
ค้างของอาจารย์หนึ่งแก
ครับ
ทำมาแบบให้เอื้อมถึงฝั่งตรงข้ามได้เลย
อืม
ครับ
ก็เลยมา ศึกษาเอาจริงเอาจังเลย
ครับ ศึกษาจริงอาจัง
อ๋อที่ ครับ
อาจารย์หนึ่งแกก็แนะนำดีครับแกไม่ค่อยกักอะไรแกไม่กักเลยแหละก็พูดกันตามตรงครับ
เหรอ <laughs>
ก็มีปัญหาอะไรก็สอบถามแกได้ตลอดครับ
เออ ครับผม
ครับ
อืม ทีนี้เนี่ยในการเริ่มต้นเนี่ย หลายๆคนก็จะถามว่าเอ๊ะต้องใช้ทุนเท่าไหร่อะไรยังไงเพราะว่าลอยก็ลงมือทำใช่ไหมล่ะ
ครับ
เห็นบอกว่า10 ร่อง
ครับ
เออ
ต้นทุนจริงๆ ไม่เท่าไหร่ครับเพราะว่าที่สวนใช้เป็นรถไถเดินตามทำแบบบ้านๆเลยครับไถเอา
ทำแบบบ้านๆเลย
ครับ
อ๋อเหรอ
ครับ
ทำเอง
ทำเองครับไถกันเอง
ไถเอง
ครับเปลี่ยนกันกับน้องที่ทำงานอีกคนหนึ่งครับ
อ๋อแล้วพวกดินอะไรต่างๆหรือว่าการเตรียมดินเตรียมแปลงไงเนี่ยเรามาต้องมาศึกษากับพี่หนึ่งไหม
ครับ ครับก็ดูคลิปของอาจารย์หนึ่งเลยครับ
อ๋อดูคลิปของพี่หนึ่งประกอบด้วย
ครับ ครับ
อืม
เขาจะส่งสายสืบมาเรื่อยครับ
อะไรนะ
เขาจะส่งสายสืบ
มาทางนี้บ้างดิ สายเสือมาเรื่อยคือยังไงพี่หนึ่ง
เขาจะส่งสายสืบมามัดยอดบ้างมาช่วยเก็บบ้าง
ครับทำค้างมั่ง
แล้วก็มี น้ำค้างบ้าง
อ๋อเขาทุกขบวนการแต่ละขั้นตอน
ครับ
ก็
ทุกขบวนการต้องมี
นี่ก็จะมี
มีทีมงาน
การแย่มาหน่อยนึง
อ๋อ
<laughs> มีทีมงานมาสืบ
เหรอ
อยู่วันบ้าง2 วันตัดต้นไผ่บ้างตอกหลักบ้าง มาทำค้างบ้างนะครับก็มีทีมงานเข้ามาช่วยนะครับ
ครับ
ก็คือเหมือนการฝึกรู้นะครับ
ครับ
ครับ
ในแต่ละแผนกไปแผนกตัดไม้ไผ่ก็มีแผนก
อืม
มัดยอดก็มีแผนกเก็บ
ครับ
ตะข่ายก็มีนะครับ
ทุกขั้นตอนเลย
ทุกขั้นตอนนะครับ
อ๋ออย่างวันนี้เก็บลูกก็มาดูด้วยว่าแตงอะไรนะแตงตำลึงเป็นยังไงยัง
แตงตำลึงครับ
แตงตำลึงใช่
ไงด้วย โอ้ยเอาครับพี่หนึ่งบอก น้องรอยไปด้วย
ครับก็ อันนี้ก็ถือว่า แตงตำลึงเราจะได้กินแตงตำลึงที่อย่างคุณอ้นก็ได้ชิมลอยก็ได้ชิมนะ
ครับ
ความอร่อยมันจะแตกต่างกับแตง ที่ออกใหม่ๆที่เราขายกันปกติกินกันปกติ ใช่ไหมครับ
เดี๋ยว
อ้าว
รอยกินอย่างนี้เลยเหรอ
ครับ
เอาไม่ล้างเหรอ
โอ้ของอาจารย์หนึ่งแกแบบปลอดสารให้
คือยังไงคือยังไง
เอาเมื่อกี้หนอนยังเกาะอยู่เลยครับ
นอนยังกินไม่ตายเลยใช่ไหม
แก หนอนยังกินไม่ตายเลยครับ
วินาทีแรกที่เรารู้จักแตงกวาแล้วก็เราเคยได้ยินคำว่าแตงกวาเนี่ย
ยา
ยาเยอะหรือไม่เยอะ
เยอะพี่ถ้าเป็นแต่ก่อนนะนิยามคำว่าแตงกวาแต่ก่อนก็ เยอะ
แล้วทำไมลอยถึงกล้ากินอ่ะ
อ๋อที่นี่ เราเห็นอยู่ทุกขั้นตอนครับพี่
โอ
อ๋อครับ
้ เคยถามอาจารย์หนึ่งไหมว่า ทำแตงกวาไม่พ่นยาเนี่ยจะได้กินไหม
อ๋อ
เคยสงสัยไหม
ก็ แต่ก่อนก็สงสัยครับแต่พอมาเห็นก็มันมีคำตอบในตัวของมันอยู่แล้วครับ
เอาบอกพี่น้องหน่อยในเมื่อลอยเนี่ยทำไปด้วย เก็บกินไปน้ำพี่น้องเอ้ยเดี๋ยว
<laughs> เอามั่นใจ
ทำไปน้ำเก็บกินไปน้ำนี่ดูดิเช็ดมือแล้วก็กัดกินเลย
ครับ เก็บออกมาจากต้นเมื่อกี้
รสชาติเป็นไงลอย
หวานครับแล้วก็กรอบกรอบและหวานมาก
เหรอ ได้กินให้พี่น้องดูหน่อยดิ โอ้นี่กัดลูกนี้เลย
อืม
โอ้นี่นะ
กะเก็บกินที่บ้านนั้นเนี่ย
<laughs> จะ จิกใส่กระเป๋าไปใช่ไหม
อ๋อ
อืม
ที่เรามาเห็นว่าพี่หนึ่งไม่ได้ พ่นยาไม่ได้ใส่ยา
ครับ
เนี่ย ตอนแรกเชื่อไหม
ที่แรกก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งครับแต่เราก็มาเรื่อยๆเราก็เห็นแกทำเรื่อยๆ ก็อย่างที่เห็นทุกวันครับมันก็ไม่ได้มียาอะไรที่แบบ น่ากลัวขนาดนั้นนะฮะ
แล้วสิ่งที่ได้คำตอบที่อาจารย์หนึ่งบอกว่า
ครับ
ไม่ได้ใช้ยา เนี่ย มันคืออะไร อาจารย์หนึ่งได้เล่าให้ฟังไหม แกใช้อะไร
ก็อาจารย์หนึ่งจะเน้นเป็นฮอร์โมนแล้วก็ชีวภาพ
อืม
มีเคมีผสมบ้างเป็นบางอย่างนะครับอาจารย์
บางช่วงที่เราใช้เคมีนะครับก็คือช่วงที่ ต้นเขาเล็กอยู่นะครับที่บอบบางต่อแมลงต่อหนอนนะครับที่เราป้องกันไม่ให้เขาลุกลามก็คือช่วงที่เป็นต้นกล้าหรือต้นอ่อนช่วงนั้นซึ่งผลผลิตมันก็ยังไม่ค่อยมี
ครับ อืม
แล้วก็เราก็ใช้อย่างแบบจำกัดถ้าไม่เจอ มากจริงเราก็ไม่ใช้เจอแค่ตัว2ตัวแล้วก็กำจัด สังเกตที่ยอด จับ ไปปล่อยหรือว่าจับไป <laughs>
<laughs>
ไปสู่ที่เดิมเขานะครับ
ให้ปลา
แล้วก็ตรงนั้นก็คือมันเป็นการตัดวงจรเขาคือหายไปเลย
อ๋อ
เพราะว่าเราเจอแค่ตัว2ตัวหรือ5ตัว10ตัวเนี่ยมันคือจำนวนน้อยในแปลง เพราะว่าแตงกวาเนี่ยอย่างต้นเล็กเราเห็นได้ทุกยอดเลยอย่าง
ครับ
อืม
ที่เราเดินพ่นฮอร์โมนหรือว่าเรามาตรวจ ความชื้นของแปลง ทุกยอดเป็นยังไงเราก็สามารถเห็นได้นะเราก็เลยว่ารู้เลยว่าแปลงเรามี
อืม
หนอนกี่ตัว
ครับ
มีแมลงอะไรมาบ้างเราเลยกำจัดได้ วันวันหนึ่งที่เรา กำจัดแมลงอย่างเต่าแตงเนี่ย
ครับ
ก็โดยการพ่นฮอร์โมนไปที่แตงเต่าแตงเพื่อให้เขาบินไม่ได้ปีกเปียกแล้วก็จับมันง่ายอันนี้ก็เป็นกลยุทธ์วิธีการกำจัดเต่าแตงผมอีกทีหนึ่ง
ครับ อ๋อมีหน้าล่ะลอยถึงได้กินด้วยความสนิทใจเลย เนี่ยพี่น้องไม่ใช่เฉพาะลอยนะ
ครับ
นู่น
นั่น
นู่นฝั่งนู้นนะฝั่งนู้นก็กินไปด้วยนะพี่น้อง
อัน
เออ
นี้นะครับเท่ากับว่า เราก็สามารถรู้ได้ว่าวงจรของแมลงหรืออะไรพวกนี้มันมาประมาณไหน
ครับ
มีปริมาณเท่าไหร่เราสามารถควบคุมได้ไหมถ้ามันเกินที่เราจะควบคุมได้เราก็ใช้
ครับ
แต่อย่างเงี้ยมันหมดอายุ
ครับ
นะครับก็ไม่กี่วันคือหมดชุดของแตงตำลึงนี่ไม่ถึง5วันเนี่ยเราก็ ตัดหรือทำลายวงจร
ครับ
ตรงนั้นเราก็ไม่ได้เก็บเกี่ยวผลผลิตแล้ว เราก็ทำใช้เคมีอีกทีหนึ่ง
อ๋อ ครับอ่ะพี่หนึ่งแล้วอย่างน้องลอยที่มาขอความรู้วันเนี้ย
ครับ ครับ
พี่หนึ่ง ให้อะไรน้องพี่วันนี้นี่เรื่องอะไร
ก็ต้องถามว่าเขาต้องการ ความรู้เกี่ยวกับอะไรวันนี้เขาต้องการเรื่องการพ่นฮอร์โมนและการใส่ปุ๋ย เพราะว่าปลูกแล้วเป็นต้นแล้วจะบำรุงเขายังไง
อืม ครับ ครับ
ให้เขาโตแต่ผมก็บอกไปแค่ช็อตหนึ่ง เพราะว่าอยากให้เขาดูไปทีละ step ไม่ให้มอง เป็นเดือนๆนะมองแค่10วัน15วันต่อเนื่อง
อืม ครับ
ที่ไม่ต้องถามผมบ่อยอย่างเงี้ยอย่าง 10วันเนี้ยทำอะไรบ้างปุ๋ยใส่วันไหน
ครับ
ยูเรียใส่วันไหน
อ๋อ ครับ
ฮอร์โมนพ่นวันไหนแปลงเพศควรจะเป็นวันไหน
ครับ
อย่างเงี้ย แล้วก็ เขาทำไปเขาก็รู้ปุ๊บพอต้องสังเกตเขา
ครับ
เดี๋ยว อีก step หนึ่งมันก็แตงมันก็โต
อ๋อ
คำถามมันก็มีมาอีกอันนี้ผมก็จะบอกไปอีก
ครับ
step หนึ่งเพราะว่าไม่อยากให้
ครับ
บอกเลยจนเก็บลูก
เก็บลูกเลย
วันเดียว
อ๋อ
คนเราบางที
มันจำไม่ได้
มันจำไม่ได้การ
จำไม่ทัน
ครับ
ประมวลผลก็คือเราต้องเอาไปช็อตสั้นๆให้มองเห็นในแต่ละวัน
ครับ
ใกล้ๆนะครับก็เหมือนตัวเราที่ทำงานนะครับเราก็มองข้ามไปแค่ไม่กี่วันข้างหน้าว่าเราจะประเมินสถานการณ์ของแตงเป็นยังไงอันนี้อยากให้เขามองแค่นี้
ครับ โอเค
เพื่อดูแลมันทีละช็อตนะดูให้แตง15วันก่อน
อืม
หลังจาก15วันเขาเริ่มเป็นหนุ่มเป็นสาว เริ่มวัยเบญจเพส
ก็คือดูทีละขั้นทีละขั้นไป
ต้องดูไป เป็นขั้นเป็นขั้นไปอย่างนั้นนะครับผม
อ๋อเอาลอยเรายัง
ครับ
มั่นใจขนาดไหนที่ทำแตงกวา จะได้งามเหมือนอาจารย์หนึ่งเนี่ย ฮะ
ก็ยัง <coughs> ก็มั่นใจในระดับหนึ่งครับแต่ก็ต้องดูไปเรื่อยๆครับเพราะว่านี่ก็เป็นครั้งแรก
ครับ
ที่ทำ ครับต้องเวลามีปัญหาอะไรก็ต้องปรึกษาอาจารย์หนึ่งอีกทีหนึ่ง
อืม ครับ
ครับ
เอาให้ลอยพูด ในส่วนของอาจารย์หนึ่งหน่อยวันนี้เจออาจารย์หนึ่งแล้วแล้วก็เราได้เรียนรู้แล้วก็ได้รับโอกาสที่อาจารย์หนึ่งได้
เดี๋ยว
มอบกลเม็ดเคล็ดลับ
ให้ร้อยพูดก่อนนะเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเปลี่ยนวาล์วน้ำก่อนครับ
นะ ว่าลอยได้อะไรบ้างจากอาจารย์หนึ่งพูดถึงท่านนิดนึง
อ๋อ ก็ได้หลายอย่างครับได้ทั้งวิธีการแล้วก็
ครับ
แนวคิดบางอย่างมัน แกก็ให้หลายเรื่องครับ
ครับ
มันพูดไม่หมดครับวันเนี้ย ครับหลายเรื่องแกเป็นแก
อืม
บอกหมดครับแกไม่กักแกมีปัญหาอะไรก็ถามแกได้ตลอด
ครับผม
ครับ
อืม แล้วลอยคิดว่ามันสามารถยึดเป็นอาชีพได้ไหมแตงกวาเนี่ย
ผมคิดว่ามันได้ครับเพราะว่า ถ้าเราทำมาแล้วผลผลิตมันได้ขนาดเนี้ยต่อไปแล้วก็ เป็นเรื่องของการตลาดแล้วอันนี้ก็
อืม
วัดกันอีกทีหนึ่ง
เนาะ
ครับ
โอเคแล้วตอนนี้
ครับ
แปลงของรอยก็อยู่ที่
อ่า
พัทยาเหมือนกัน
ใช่ครับอยู่ตรง
หลังข้างๆตลาดน้ำสี่ภาค
ใช่ครับถ้าเรากลับมาจากทางจอมเทียนก็ก่อนถึงครับ
ครับ ครับผม
ครับ
เดี๋ยวบ่าวยุทธจะเข้าไปติดตามนะครับแปลงแตงกวาของ น้องลอยนะครับซึ่งมาเรียนรู้กับเกษตรกล้วยๆวันนี้ได้กี่วันแล้วนะแตงกวาเรา
4 วันครับ
4 วัน
ครับ
เดี๋ยวจะไปดูนะครับว่าการที่มาฝึกรู้ที่สวนแตงกวาของอาจารย์หนึ่ง แล้วก็นำไปปฏิบัติ จะเป็นเช่นไรนะครับผมเดี๋ยวพี่น้องอยากติดตามน้องลอย มี ช่องทางติดต่อไหม
อ่า
อยากเข้าไปชมแปลงมีอัปเดตอะไร เรื่อยๆอยู่ไหม
ไม่มีครับผมไม่ได้ทำอะไรเลยไม่ได้ใช่ครับเป็น
ไม่ทำอะไรเลยใช่ไหม โอเค
ไม่มี YouTube ไม่มีอะไร
<laughs> เดี๋ยวรอไปดูของช่องบ่าวยุทธแล้วกันเนาะ
ครับไปดูช่องบ่าวยุทธก็ได้ครับ
เดี๋ยวบ่าวยุทธจะเข้าไปติดตามให้นะครับผมว่ามือใหม่จริงๆในการปลูกแตงกวาครั้งแรกเลย
ครับ ครับมือใหม่แบบ ใช่
ว่าเป็นอย่างไรนะครับผม
ครับ
โอเคครับขอบคุณน้องลอยครับ
ครับผมครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ อาจารย์หนึ่ง
ครับผม
ฝากอะไรถึง
อ๋อผักลอยผักลอยใช่ไหม
พี่น้องหน่อยน้องลอยฝากลอยก่อนฝากลอยก่อน
วันนี้ก็จะฝากแตงกวาตำลึงเนี่ย ให้ไปจิ้มน้ำพริกนะเดี๋ยวเอาถุงมาใส่นะครับ
<laughs> ครับ
แล้วเด็ดเอาตามอัธยาศัยนะครับวันนี้
ครับ
ก็ชอบลูกไหนก็เด็ดไปแล้วกันนะครับวันนี้ก็ถือว่า นี่ฝากให้ลอยเก็บเนาะแต่ฝากพี่น้องทางบ้านนะครับที่ดูช่องบ่าวยุทธพาจ้วดอยู่นะครับว่าการปลูกแตงมันง่ายจริงเหรอมันไม่ใช่เคมีจริงเหรออ้าวเราต้องลงมือทำแล้วก็มีความละเอียดกับเขาสักนิดนึงนะครับถ้าเราใส่ใจเขาครับการตอบรับ
ครับ
การตอบกลับจากแตงกวาที่ให้เราเนี่ย เขาก็จะตอบกลับมาดีเช่นกันนะครับผม
ครับ ถามหน่อย วันนี้ไปส่งเพิ่งกลับมา
<laughs>
วันนี้ออกกี่กิโล
วันนี้แตง step 2แตง step 2 6ล่องออกไป90โล
90 โลลอย
ครับแล้วก็อันนี้เพิ่งเก็บนี่ไงครับ อ๋อแต่เมื่อเช้าไปส่งไอ้30โลแล้ว
30 โลบวก90เท่าไหร่โลลอย
120
120
อันนี้ยังไม่ได้เก็บ
เดี๋ยว โลละเท่าไหร่
อ๋อ ก็ โลประมาณ25 บาทครับผม
ลอยคิดที่เป็นเท่าไหร่
<laughs>
120 โลคูณ25
โอ้ <laughs> ก็หลายตังค์อยู่นะ <laughs>
โอเคนะครับ
ครับ
ครับ
ผมปลูกแตงกวาก็สามารถมีเงินเก็บสามารถรวยได้นะครับสามารถมีรายได้ได้นะพี่น้องเป็นอาชีพได้มั่นคงนะครับถ้าอยากมีความรู้เพิ่มเติม
ครับ
นะครับสามารถดูได้ทางช่อง
เกษตรกล้วยๆ
เกษตรกล้วยนะครับผมหรืออยาก
เกษตรกล้วย
พูดคุยกับอาจารย์หนึ่งก็โทรมาเบอร์ที่
0634528941นะครับผมก็
ครับผม
โทรมา เวลาช่วงนี้ครับเย็นๆอย่างนี้ครับบางวันก็โทรได้แต่บางทีมันไม่สะดวกรับนะ ถ้าไม่ติดเดี๋ยว
เดี๋ยวโทรกลับ
ถ้าไม่โทรกลับถ้าไม่รับเดี๋ยวโทรกลับนะครับผมโอเค
โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องลอยแล้วก็อาจารย์หนึ่งมากๆครับผม
สวัสดีครับ
ลาไปก่อนครับ
ครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับพี่ยุทธ
สวัสดีครับพี่ยุทธครับสวัสดีครับ
เกษตร
กล้วยกล้วย
กล้วย <laughs> ล่วงแล้ว
<laughs> กล้วยไม่ได้แตงร่วง <laughs>
<laughs>